สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมหนึ่งคันครับ ชี้เป้านะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสาม เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับ น้ำมันบวก แอล พี จี นะครับ สภาพสวยครับ ใครหาเอาไว้ใช้งานลองชมดูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ติด แอล พี จี มาให้แล้ว เป็นออโต้นะครับ ไม่ใช่ตัวท็อป ลองชมดูก่อน ใครชอบสนใจไปดูรถทดลองขับได้นะครับ แถวลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ สภาพเขาแจ้งมาว่าใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเดิม เดิมๆจากโรงงานเลยครับ เนียนๆครับ ท้ายก็ดูเนียนดีนะครับ ที่เหลือไปเช็คไปตรวจสอบนะครับ เบื้องต้นแจ้งว่าไม่มีชนหนัก ไปเช็คไปตรวจสอบ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนครับ นี่ครับ ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็น สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับ ระบบไฟฟ้า แอร์แบ็ก ใครหาเอาไว้ใช้งานในราคา หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ครับ ขอเล่นเลขสวย มีม่านหลังนะครับ ลองชมดูได้ ภายในก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อย่างน้อยก็คือ Camry ครับ ใช้งานได้ ใครสนใจหาไว้ใช้งานในราคาที่เบาๆ แต่ก็ได้ขับ Camry นะครับ ช่วงล่างสมบูรณ์นิ่งแน่นนุ่มครับ ถ้าเซ็ตไว้ดีๆ ไม่มีผิดหวังแน่นอน มีแอร์หลังนะครับ เย็นทั่วถึงห้องโดยสารแน่นอนนะครับ ใครสนใจหารถทรงสวยเน้นประหยัด ดูดี ดูหรู คันนี้เป็นให้ท่านได้แน่นอนนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ สวยถูกใจเน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นั่นแหละครับ ได้ขับ Camry เจรจาต่อรองนะครับ น่าจะได้ราคางามๆครับ นี่เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมเหลี่ยมงามๆแบบนี้เลยครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งาน ลองโทรสอบถามไปทดลองขับ ตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะครับ จากที่เห็นก็งามอยู่ครับ ชี้ชัดไว้เบื้องต้นได้ระดับหนึ่ง ที่เหลือต้องไปดูตัวจริงครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ พี่น้องสมาชิกลุยต่อได้เลยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ